สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณสารอินทรีย์ทั้งหมดคือน้ำมันและไขมัน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของน้ำเสียชุมชน ที่มากรมควบคุมมลพิษ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ไขมันและน้ำมันเป็นผลจากการประกอบอาหารภายในห้องครัว บ้านเรือน ร้านอาหาร ภัตตาคาร หรือโรงงานอุตสาหกรรม แม้ปัจจุบันจะมีการทำบ่อดักไขมัน เพื่อป้องกันการทิ้งตรงสู่แหล่งน้ำ แต่กากไขมันที่ดักเอาไว้ก็ต้องทำการกำจัด โดยการตักออกจากบ่อดัก เพื่อแปรรูป ฝังกลบ หรือเผาทำลาย ซึ่งเป็นกระบวนการที่ยุ่งยาก และบางครั้งยังมีการปนเปื้อนสารเคมีและสารพิษ
ผลิตภัณฑ์นาโนชีวแพคนะครับ Biogrease นะฮะ เข้ามาให้ทดลองใช้ในในรีสอร์ท ใช้ไปสักระยะหนึ่งนะครับ ก็ไขมันรู้สึกว่าไขมันที่เป็นหน้าเดิมที่เกาะอยู่ก่อนแล้วเนี่ยที่มันแข็งไม่สามารถที่จะ ย่อยสลายได้เนี่ย นะตัวนี้เกิดการย่อยสลายขึ้นมาครับเกิดพวกจุลินทรีย์พวกนี้กัดเกาะไขมันเก่าที่มันค้างสะสมอยู่ที่มันแข็งเป็นหน้าหนาเนี่ย ก็ตอนนี้สภาพของบ่อไขมันเนี่ยยุ่ย นะครับก็คือมีจุลินทรีย์พวกนี้เกาะเกาะกิน คืออยากจะให้แนะนำว่า ทุกส่วนหรือสถานผู้ประกอบการทุกแห่งน่าจะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับเพราะเป็นการ ช่วยย่อยสลายไขมันช่วยให้ ไขมันใหม่ไม่ไม่ เกิดการจับตัวเป็นก้อนนะครับช่วยดับกลิ่น นะครับ ผมใช้แล้วรู้สึกดีมากครับ
Biogrease ใช้ง่าย สามารถใช้ได้ทั้งการบำบัดไขมันระดับครัวเรือน หรือโรงอาหารขนาดใหญ่ เพียงเท Biogrease ลงในถังดักไขมัน Biogrease จะทำปฏิกิริยาในการย่อยสลายและกำจัดไขมันที่ปนเปื้อนในน้ำเสีย ในภาคการบำบัดไขมันด้วยบ่อดักไขมันของอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ เพียงผสม Biogrease ลงในถัง เพื่อส่งไปยังบ่อดักไขมัน จุลินทรีย์ใน Biogrease จะทำปฏิกิริยาในการย่อยสลายไขมัน Biogrease ใช้ง่าย และเหมาะกับการบำบัดน้ำเสียและไขมัน ตั้งแต่ระดับครัวเรือนจนถึงภาคอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ การทำงานของ Biogrease ในการย่อยสลายไขมัน ไขมันมีสามประเภท คือไขมันลอยตัว ซึ่งอยู่ชั้นบนสุด สามารถตักทิ้งได้ ไขมันแขวนลอย เป็นไขมันอนุภาพเล็กๆในน้ำเสีย และไขมันละลายน้ำ ซึ่งเป็นเนื้อเดียวกับน้ำ การบำบัดไขมันทั่วไป ไม่สามารถกำจัดไขมันประเภทที่สองและที่สามได้ แต่จุลินทรีย์ใน Biogrease สามารถย่อยสลายไขมันประเภทที่สองและที่สามได้อย่างเห็นผลได้จริง